สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่การดูดวงนะคะ วันนี้แพนจะมาดูทำเกี่ยวกับเรื่องราวของปาพิฆเนศนะคะ เป็นวันที่คเนศจตุรทิศนะคะ ช่วงวันที่ 7 ถึงวันที่ 17 นี้ ท่านมีอะไรจะบอกกล่าวพวกคุณบ้างนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ดีก็รับไปต้องดีอยู่แล้วแหละนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูก่อน ว่าตอนนี้ผู้ที่เข้ามาชม ลักษณะเป็นยังไง มีเรื่องอะไรที่กำลังติดขัดหรือ คิดว่า อยากได้รับพรจากป๊า ก็ลองดูนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าคุณเป็นใครยังไง แต่จริงๆดูได้ทุกเพศทุกวัยแหละ ทุกความสัมพันธ์ด้วย ทุกคน เหมือนก็ตอนนี้ตัวคุณกำลังคิดที่จะ move on หรืออะไรสักอย่างหนึ่งไหม หรือกำลังคิดว่าจุดที่อยู่เนี่ยมันไม่ค่อยโอเค ก็เลยคิดว่าจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองสักหน่อย บางครั้งก็เหงาแหละกับสิ่งที่กำลังคิดอยู่เนี้ย แต่ถ้ามันอยู่แล้วมันไม่ดี อาจจะต้องปรับเปลี่ยน คุณเป็นคนที่ชอบในเรื่องราวของการเรียนรู้การศึกษานะคะ นั่นส่งผลให้ว่า สู่การพัฒนาที่ไม่หยุดยั้ง แล้วที่สำคัญก็คือตัวคุณเป็นคนที่พลังงานดี มีจิตใจเมตตา ขี้สงสาร เป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านความรู้สึกแล้วก็จิตใจ และก็ตอนนี้เข้าใจว่ามีความสัมพันธ์กับคนที่คล้ายๆกับจะเป็นคู่ของตัวเอง แต่ยังไม่มั่นใจว่าใช่หรือไม่ เพราะว่าอาจจะมีในเรื่องราวของบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ในเรื่องราวของโชคการเงินและก็การทองที่ผ่านมาอาจจะมีสะดุดบ้างอะไรบ้าง แต่ด้วยตัวคุณมีศักยภาพในด้านของการเป็น The Star Justice คนตรงๆแล้วก็ชัดเจนนะคะ ซึ่งส่งผลให้ต่อไปในอนาคตเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆ จะต้องอาศัยความอดทน เนี่ยไพ่คุณกับไพ่เขาเนี่ยเป็นควีนถือเหรียญกับคิงถือเหรียญเหมือนกันเลย มีความมั่นคงในด้านจิตใจ รอคอยได้ ถ้าคิดว่ามันรอคอยไหวนะ <laughs> ถ้ามันนานอาจจะไม่รอ นี่คือในเรื่องราวสโคปคร่าวๆนะคะ แต่ถ้าใครไม่ตรงแต่ต้องการดูต่อหรือได้รับพรจากป๊าก็สามารถฟังได้ไม่ผิดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูว่าป๊ามีอะไรที่จะบอกกล่าวคุณบ้างในช่วงเวลานี้ ที่ท่านได้เสด็จลงมานะคะ ใบแรกนี่ก็คือในเรื่องราวของ การ movement นะคะ ท่านหมายถึงว่าการก้าวไปข้างหน้าหรือกำลังอยู่ในช่วงของการก้าวหน้าอย่างมี ความสามารถไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินกำลังไหลเวียนคือ ดีนะคะ อย่างต่อเนื่องต้องหมั่นพัฒนาการฝึกฝน ให้ดีต่อในด้านความรักหรืออื่นๆก็เช่นกัน อยู่ในช่วงของการพัฒนา แล้วก็ฝึกฝน การปรับจิตปรับใจอะไรแบบนั้นนะคะ ไปดูได้นี่ที่ทำให้ดูอ่ะ จิตวิทยาความรักอ่ะ3ตอนแล้วอ่ะ ค่อยๆดูไปนะคะ เปิดใจฟังนิดนึง บางครั้งมันอาจจะเป็นอะไรที่ ไม่ได้ทัชกับใจสักเท่าไหร่ เพราะมันไม่ใช่ดวง แต่มันเป็นอะไรที่คุณนำมาปรับใช้ได้นะคะ ใบที่2ก็คือ capacity to love หมายถึงคุณอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังสะสมหรือการเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญาความสามารถ ทุกสิ่งที่คุณเพิ่มเติมได้ เพื่อให้ได้ในด้านการงาน คุณเต็มไปด้วยพลังงาน ไฟแรงนะ ในเรื่องของการเงินคุณสามารถควบคุมมันได้เป็นอย่างดี ส่วนในด้านของความรัก คุณจะเลือกเป็นพิเศษ เพื่อคนรักของคุณจะสามารถเทียบเท่าคุณได้ ศีลเสมอกันไง ศีลเสมอกันถึงจะเข้ามาได้ ศีลไม่เสมอกันเขาก็ผลักออก ป๊าเขาช่วยดูแลให้ บางคนอาจจะมองว่า ฉันชอบคนเนี้ย ไปขอป๊ามาแล้วทำไมมันถึงเกิดอุปสรรค ทำไมมันถึงไม่สมหวัง ก็มันยังไม่ใช่ไง <laughs> ต่อไปคือ substance นะคะ หมายถึงการเอาใจใส่ตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ คิดในทางด้านบวก และไม่มองผู้อื่นในแง่ร้าย เพื่ออะไร เพราะบางครั้งเราไปคิดร้ายคิดลบหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็ทำกับเราเรื่องของเขา พอเราคิดลบเมื่อไหร่อ่ะ จิตใต้สำนึกเรามันก็วนเวียนอยู่อย่างนั้นน่ะ เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราต้องการสิ่งนี้หรือเปล่า ถูกไหม คุณพอใจในสิ่งที่คุณมี ทำในสิ่งที่ดี นั่นแหละดีแล้ว ในด้านของการเงินคุณก็มีพอใช้ ไม่ขัดสน สามารถแสวงหาสิ่งที่ดีๆได้ คุณต้องการได้พอควร มันเป็นช่วงที่อบอุ่นและสมบูรณ์แก่คุณ เนี่ยป๊าเขากินอะไรก็ไม่รู้ว่าขนม <laughs> ต่อไป โอ้ย อันนี้เล็กอะ Divine Support โอ้ย Divine Support เลยเหรอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะเนี่ย การได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหมือนคุณอยู่ในช่วงที่ต้องการกำลังใจ ต้องการความช่วยเหลือในขณะที่กำลังสับสน แก้ไขปัญหาไม่ตก ต้องหันมาพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่แผ่นทองป๊าก็มีนะ จัดจำหน่าย พระแม่รัศมีก็มี แล้วก็เทียนใช้ประกอบได้ ป๊าชอบ พระแม่ชอบ ต้องหันมาพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานศาลกล่าว ขอพรเพื่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณจะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จะบอกให้นะ ขอยังไงก็แล้วแต่ ถ้าตัวเราอ่ะไม่ได้ปฏิบัติดีอ่ะ ก็ไม่ผ่าน จากการช่วยเหลือของพร จากพระนั่นเอง การงานคุณควรรับฟัง การแก้ไขแนะนำจากผู้ให้ความคิด บางครั้งเราจะต้องเปิดกว้างนะ ไม่ใช่ว่าทำเป็นน้ำเต็มแก้ว ลองเป็นแบบไม่เต็มแก้วดูบ้าง ลองมองในมุมเล็กๆของพวกเขากันบ้าง หรือมุมใหญ่ๆ เพราะนั่นจะเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณ การเงินเป็นช่วงที่คุณกำลังทำสัญญาเงินกู้หรือเปล่า ไปซื้ออะไร หรือขอโชคลาภจึงต้องขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อขอให้ประสบผลสำเร็จนี่ ในสิ่งที่คุณมุ่งหวังความรัก คุณต้องไม่เอาตัวเองเป็นใหญ่ อ่อนลงบ้างก็ดีนะ แต่ไม่ต้องลดมาตรฐานนะ จะบอกให้ มาตรฐานตั้งไว้ยังไงก็ตั้งไว้อย่างนั้นแหละ ถ้าลดเมื่อไหร่ คุณจะได้ศีลที่ไม่เสมอกัน นั่นก็คือบกพร่อง นะคะ ไพ่ใบสุดท้าย Clear your energy ให้ปรับพลังงาน หมายถึงการใช้พละกำลังหรืออารมณ์ในการแก้ไขปัญหา มันแก้ไม่ได้หรอก มากกว่าที่จะใช้ปัญญา เราต้องพยายามควบคุมตัวเองให้ดี ไม่ อะไรวะ ให้ดี ไม่เช่น นั้นจะเกิดผลเสียตามมา ต้องขจัดอารมณ์ในด้านความคิด หรือจิตใจให้ไปในทิศทางให้ได้ที่ดีให้ได้ มันใช้สติปัญญาในการแก้ไขอุปสรรคทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตาม สุดท้ายขอแผ่นสักใบหนึ่ง <laughs> ป๊าจะบอกว่าไง ก็ป๊าเขาก็ให้พรเหมือนกัน แพนก็ดูแรนดอมเหมือนกัน ไพ่ใบนี้ก็คือ หมายถึงคุณควรเป็นผู้ฟังที่ดีและมีเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ควรฟังเหตุผลของผู้คนอื่นแล้วค่อยพิจารณา ใช่แพนเป็นแบบนั้นป๊า หรือไม่ ดีหรือไม่ดีอย่างไรก็นำมาปรับปรุงแก้ไข การงานของคุณเป็นแบบเรื่อยๆไม่โลดแล่น แต่คุณก็ชอบมันเนื่องจากคุณมีความมั่นใจว่างานที่คุณทำมันมั่นคงแล้วสำหรับคุณความเป็นตัวตนแบบนี้ไงป๊า การเงินเป็นช่วงที่คุณต้องออมไว้สำหรับในอนาคตข้างหน้าในเรื่องความรัก คุณกำลังพิจารณาหาคนที่เหมาะสมกับคุณ ป๊านี่รู้จริงแล้วก็รู้จัง <laughs> ทีนี้เดี๋ยวลองไปเอาไพ่ทำดีสมหวังนะคะ มาดูอันนี้ได้รับพรจากป๊าแล้วนะ ไปดูซิว่าเนื้อเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเป็นตามที่ป๊าเขาได้พูดสโคปไว้หรือเปล่า เหมือนกับเขารับรู้แล้วแหละว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยตอนนี้อะไรยังไงนะคะ เนี่ยไพ่ทำดีสมหวัง ตอนนี้ตัวคุณกำลังคิดว่า มีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย กำลัง ตกอยู่ในสถานการณ์ของการมีปัญหา ชีวิตมีปัญหา จะต้องแก้ไขและเขาอาจจะอยู่ห่างไกลจากคุณ ไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันแล้วในช่วงเวลานี้หรือตัวคุณเองก็ได้ เขาต้องการใช้เวลาส่วนตัว อาจจะหลบลี้หนีหน้าไป แค่ต้องการเวลาส่วนตัวก่อนเพื่อจะได้ปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อไปคิดแล้วก็ตระหนักว่าจะทำยังไงต่อกับชีวิต ชีวิตเขาติดล็อก มีปัญหา เนื่องจากว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขาคิดว่าจะแก้ไขแต่ยังแก้ไขไม่ได้ คุณก็มองว่านั่นแหละนั่นแหละ กำลังที่จะคิดนอกใจฉันหรือเปล่าที่หายไปเนี่ย กำลังจะเทฉันหรือเปล่า คุณกลัวกับการที่จะต้อง โดนแทงข้างหลัง เขาไม่ได้แทงเขาแค่กำลังรับมีด <laughs> ไม่ใช่ เขาเป็นการ กลับไปทบทวนเพื่อจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันกลับมาชัดเจนมากขึ้นหรือเปล่า เพื่อว่า ตอนเนี้ย เขามีปัญหาสิ่งที่เขาจะต้องดูแลรับผิดชอบค่าใช้จ่าย ส่วนตัวคุณน่ะก็รักตัวเองอยู่ขั้นที่ไม่ได้สนใจอะไรมากมายแล้ว การเข้ามาของเขาดีนะทำให้คุณน่ะรู้จักการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ไปสู่ในจุดที่ไม่ได้แคร์สักเท่าไหร่ แต่คุณและเขาเนี่ยเดี๋ยวจะได้กลับมาจับมือกันอย่างเงี้ยดูนะถ้ามือตอนเนี้ยใครตึงอยู่อ่ะกว่าจะได้มาจับก็เหี่ยวประมาณเนี้ย <laughs> กินระยะเวลานานไม่ใช่หมายถึงมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นน่ะ เห็นไหมหัวจะปวด อาจจะเป็นช่วงที่น้าผีอ่ะเข้ามาครอบงำเขาอยู่หรือเจ้ากรรมนายเวรน่ะก็ต้องพูดแบบนั้นแหละ คนเราอ่ะมีการติดตัวไม่รู้หรอกว่าไปทำอะไรไว้แต่ถ้ารู้ว่าชีวิตเริ่มไม่ดีอ่ะทำบุญ จบ ดูคลิปแพนนี่ก็ได้หรือว่าทำบุญพระแม่รัศมีกับป้านี่ก็ได้หรือไปทำเองก็ได้แล้วแต่ เนี่ยเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ที่เขาต้องการก็คือหน้าที่การงานแล้วก็การเงินน่ะมันจะค่อยๆดีขึ้นไปในจุดที่เขาสามารถที่จะสบายมากขึ้นมากกว่านี้ตัวคุณมองว่ามีความรักกี่ครั้งก็เจอแต่งูร้ายมารัดมันไม่ใช่งูเนื้อคู่ ตัดมันให้แซ่ขาดอย่าอยู่มันเลยอยู่แล้วก็ไม่ได้มีความสุข แล้วตัดขาดไปล่ะ ไม่ขาดหรอกเพราะเดี๋ยวเขาอ่ะ จะมาให้คุณรักษา พากันไปรักษาก็ได้ VIP ศรีธัญญา2คนนะคะ ตอนนี้ไม่คุยกันไม่เข้าใจกันคนนึงมี passion แหละ แต่ตอนเนี้ยคนเนี้ยเขาเป็นอารมณ์เป็นแบบ ซื่อบื้อ เป็นอารมณ์เป็นแบบ หลายด้าน หน้าตาอารมณ์เดียว กุ้มทั้งปีทั้งชาติ เพราะเขาอะกำลังถูกกระทำในเรื่องราวของคนเก่าๆในชีวิต หรือเรื่องเก่าๆอะที่เขาจะต้องกลับไปซ่อมแซมแก้ไข หรือเขาจะต้องเคลียร์ เท่ากับว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณอย่าเพิ่งรีบ ลงตัวลงใจลงไปเยอะๆ จะต้องให้เขาเคลียร์ในเรื่องของเก่าๆให้เสร็จเรียบร้อยก่อน บางครั้งเขาก็กลัวนะว่าคุณน่ะกำลังที่จะออกจากชีวิตเขาหรือเปล่า เหมือนเขามีชนักติดหลังอ่ะ เขาโดนสั่งยาบางครั้งอ่ะคนคนนี้ ถูกคนบางคนครอบงำ สั่งการว่า อย่าไปสนใจเลย ไม่อย่าไปสนใจคุณ สนใจเรื่องเงินเรื่องงานตัวเองดีกว่า เพราะว่าเขาไม่ได้สนใจคนของคุณหรอก หมายถึงว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะหรือคนคนนั้นน่ะกำลังบอกว่าคุณน่ะไม่ได้สนใจ เขาคนนี้ นอกจากในเรื่องราวของความรู้สึกแบบ รักแบบลูกรักแบบรักต่างวัยก็ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นคนคนนี้ก็ไหวติงดิเริ่มคิดแล้ว ทำไมเป็นแบบเนี้ย เจอแต่ในเรื่องราวลบๆแล้วก็ยังไม่ได้กำลังใจจากคุณอีกแต่บางครั้งชีวิตของเขาอะ ตอนเนี้ยเขาเริ่มปล่อยวางแล้วเขาเริ่มที่จะบรรเลงชีวิตของเขาแบบบทเพลงคือไม่ต้องสนใจอะไรใดๆแล้วช่วงที่เขาห่างไปจากคุณอะ แต่บอกได้เลยว่าเขาเป็นห่วงคุณมากและเขาก็ต้องการที่จะ สานต่อกับคุณเขาไม่ได้เชื่อคนคนนั้นหรอก เพราะเขารู้นิสัยอยู่แล้วว่าเป็นคนยังไงนี่เขาจะกลับมาพร้อมกับสิ่งที่ดีๆให้กับคุณในเรื่องราวของความรัก กลับมารักกันเหมือนเดิมกลับมาช่วยเหลือกันแบบเพื่อนคนคุยหรือในเรื่องราวในอนาคตที่จะไปต่อกัน ตัดภาพมาฝั่งคุณฝั่งคุณมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณมีใจข้างเดียวเขาไม่เห็นแลเหลียวคุณเลยไม่ใช่บางอย่างเขาพูดไม่ได้มันยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะพูดถ้าเขาพูดไปแล้วเขาทำไม่ได้ แย่เลยมันจะกลายเป็นบาปกรรมเนี่ย ปากเขาจะต้องถูกเกี่ยวด้วยตะขอแบบนั้นน่ะ เขาจะต้องเอาชนะในเรื่องราวของอุปสรรคหรือว่าความกลัวในใจของเขาให้ได้และนี่ก็คือไพ่จบคุณก็จะมีลูกกับเขาประมาณนี้เลย <laughs> เพราะนี่ไงฟ้าพิฆเนศเขาให้พรมาแล้วคุณกับเขาเป็นคู่กันที่แลว่าเหมือนจะจบแต่ก็ไม่จบแต่มันก็ริบหรี่เหมือนกันแหละนะมีการปวดเจ็บปวดใจแต่สุดท้ายท้ายสุด นางฟ้าก็มาบอกว่าก็เดี๋ยว จะได้ไปต่อกันนั่นแหละอย่าเพิ่งไปคิดมากนะคะหมั่นไปทำบุญทำทานคุณและเขาเป็นคู่บุญคู่บารมีกันนั่นแหละเรื่องราวมันก็ต้องมีอุปสรรคมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่มีอุปสรรคมันเป็นบททดสอบระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าคุณจะผ่านไปได้หรือเปล่าฟ้าเขาก็จับตามองอยู่ใช่มันเป็นแบบนั้นนั่นเอง เดี๋ยวทีนี้เราลองไปดูไพ่ข้อความนะคะ จากเขา เอาไหม ดูซะหน่อยก็ได้ แล้วเดี๋ยวจะมาดูด้านการเงินแล้วก็การงานให้ การเงินการงานมันก็แบบเดียวกันนั่นแหละ มันจะล้อถึงกันนะคะ ไพ่ข้อความ อันนี้ด้านความรักอ่ะ ให้ไปก่อน เพราะว่าช่องเราจะเน้นด้านความรัก เรื่องอื่นช่างมันเถอะ <laughs> เรื่องอื่นรู้ด้วยตัวเองได้ อ่ะ ฉันต้องการจะปฏิบัติต่อคุณดีขึ้นเนี่ย เดี๋ยวเขาจะทำอะไรต่อคุณมากมาย อะไรที่ไม่เคยทำจะทำ เขาหวังว่าสิ่งต่างๆจะแตกต่างกัน นั่นไง นี่ไงอีเด็กดาบคนนั้นน่ะ กับคุณน่ะ เป็นควีนถือถ้วย แตกต่างกันแน่ เพราะคุณเป็นคนดี เราต้องปล่อยกันไปก่อน เขาต้องไปเคลียร์กับอีเด็กดาบนั่น เราจะอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากจะบอกว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ รู้สึกว่าไงวะ ขอดูหน่อย เขาบอกว่าเขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อน ก็เป็นไปสิ ใครเขาไปว่าอะไรล่ะ <laughs> ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูไพ่นางฟ้า ทำไมต้องใส่อารมณ์ ก็จะใส่อารมณ์อ่ะ มันจะได้อรรถรสไง ไม่ชอบอ่านเป็นแบบหนังหน้าเดียวอ่ะ มันไม่ชอบ มันไม่ได้ นี่ไงคุยกันแบบเพื่อนก็ได้ หรือไปปรึกษาเพื่อนก็ได้นะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เหมือนกับมันจะต้องห่าง แล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาดีกัน Very soon อีกไม่นาน เป็น True Love เป็นรักแท้ จะเอาอะไรอีก คุณเป็นคนดีอ่ะ คุณจะได้รับความรักที่ดีๆอย่างแน่นอน มั่นใจนะคะ แต่ถ้าความสัมพันธ์นี้ถ้าเขากลับมา เขามาแสดงออกซึ่งความรู้สึกที่ดีอ่ะ แต่ยังไม่มีสถานะ แต่ขอเรื่อง 18 บวกหรืออะไรอ่ะ อย่าไปให้เขานะ อย่าไปให้เขาเสร็จทันที จะไม่ได้อะไรกลับมาเลยนอกจากความเสียใจ อย่าไปวัดค่าในเรื่องราวตรงนั้นกับในเรื่องของ 18 บวก ถ้าเขารักเราเขาจะต้องยอมเราได้ นอกจากว่าเราจะพร้อมเท่านั้นแหละก็อีกเรื่องนึง อ่ะ เอาไพ่พันตามาดูนะคะ ไพ่พันตาบอกว่านี่อ่ะเขาอยู่ในช่วงที่มีเคราะห์กรรมอยู่ คุณก็เครียด อยู่ๆคุยๆแล้วก็หายเป็นบ้าอะไร หยุด ยังไม่ต้องคิดมาก เรื่องความสัมพันธ์ ไปทำงานทำการ ไปทำบุญ แล้วเดี๋ยวคุณจะได้รถใหม่ หรือเขากำลังจะซื้อรถใหม่นั่นแหละ เขาจะกลับมาเรียกร้องความสนใจจากคุณ แล้วเขาจะเป็นของขวัญผูกโบมาให้ป๋าก็บอกแบบนั้น แล้วคุณก็จะได้ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นอย่าไปรอใครในรูปแบบที่ทำให้ตัวเองจะต้องทุกข์ จะต้องรอแบบไม่ทุกข์ เราจะต้องมีในเรื่องราวของความมั่นคงของเรา สิ่งที่ดีๆจะต้องเข้ามาก่อน ตัวเราจะต้องเป็นที่หนึ่ง ตัวของเขาให้เป็นเรื่องรอง เข้าใจยังนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวทีนี้เราไปดูในเรื่องราวของทางด้านการเงินแล้วก็การงาน แล้วก็โชคลาภ โชคลาภไม่อยากให้เน้นหรอก เอาเป็นว่าถ้าจะได้อะให้เข้ามาในรูปแบบที่ว่าไม่ต้องเสี่ยงเยอะ โชคลาภให้เป็นในเรื่องงานหรือโอกาสที่ดีๆดีกว่าเนาะ แล้วแต่นะคะ เพราะว่าในแต่ละรอบอ่ะ เห็นไหม เวลาฟังข่าวอ่ะ เศรษฐีใหม่เยอะแยะ แล้วทำไมคุณไม่ไปสัมภาษณ์ยาจกใหม่บ้างล่ะ <laughs> ไม่ถึงกับขนาดนั้นหรอกอะไปฟัง ตัวคุณน่ะเป็นคนที่ชัดเจนด้วย King of Swords นะ ชัดเจนในคำพูดและก็การกระทำที่ผ่านมา คุณกำลังสงสัยว่าความรักครั้งนี้มันดีจริงหรอ ก็เหมือนกับเขาก็ดีอะแต่มามาหายหายคุณเบื่อเขาคาดหวังกับความสำเร็จเยอะ แล้วตัวคุณก็น้อยใจว่าความสำเร็จก็รู้แหละใครๆก็อยากได้ แต่ความรักมันก็น่าจะไปพร้อมกันได้ปะนิดนึงก็ยังดี แต่ทีนี้อ่ะเขามาถี่แล้วก็มาแรง แล้วพอตอนปลายไม่เอาเรื่องอะไรเลยอ่ะไม่เอาถ่านก็คือนิ่ง คุณก็แค่เซ็งเรื่องความรักนะ แต่เดี๋ยวก็จะกลับมาตามที่เราดูไปเมื่อกี้ การงาน10ไม้อ่ะ คุณเหนื่อยแหละ คุณมีภาระแหละ ที่จะต้องเดินทางบางคนนะ ไม่ค่อยได้อยู่ แต่ก็จะมีในเรื่องราวของเนี่ยสิ่งที่ดีๆเข้ามาด้วยเซนส์ของคุณน่ะ หรือการใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา จะทำให้คุณได้รับโอกาสทางด้านการงานแล้วก็การเงิน มันจะพ่วงกันอ่ะ พอการงานดีการเงินก็เข้ามา จะมีทิศทางใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ มีผู้หยิบยื่นให้จากความสามารถของเรา จะต้องใจเย็น ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด โชคลาภมีไหมขอดูหน่อย โชคลาภน่าจะได้ในเรื่องราวของการงาน ได้กับเสียพอๆกัน 50-50 เสมอตัว แล้วถ้าดีหน่อย ถ้ามีบุญสัมพันธ์ได้เยอะ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาประทานให้ตามนั้นเลย เด็กๆก็ได้นะ กุมารตะไคร่ก็ลองดู สุดท้ายคุณจะได้เซฟเงินด้วยนะ มีโอกาสจะมีเงินเก็บในอนาคต โดยภาพรวมนะคะ ใจเย็น ใช้สติปัญญาในการแก้ไข ตั้งใจทำงาน งานเหนื่อยงานหนัก แต่ผลตอบรับดี ใต้สำรับ Queen of Swords บางครั้งจะต้องลดอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องราวของความใจร้อนการเอาแต่ใจนะคะ แล้วสิ่งต่างๆจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อย่างที่ป๊าได้บอกไว้ตั้งแต่เปิดคลิป 5 ใบแรกนั้นเอาไปปฏิบัติตามนะคะ ทีนี้เราก็มาพูดถึงในเรื่องราวของการทำบุญวันนี้นะคะ ก็จะไปทำให้พวกคุณก็งดนะคะ ช่วงเนี้ยใครทำได้ก็ทำนะคะ ก็คือไม่กินของที่เป็นเนื้อสัตว์ อาจจะเป็นช่วงไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกสบายใจช่วงวันที่ 7 ถึง 17 เนี่ย แล้วก็สวดมนต์บทของพระพิฆเนศก็คือโอมสันติสันติอ่ะ โดยประมาณนะคะ ช่วงที่แพนจะไปทำเนี่ย อีกสักครู่จะไปแล้ว ตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย